สวัสดีค่ะทุกคน คลิปแถมเปิดถุงช้อปปิ้งมาอีกแล้วนะคะ เพราะมีภารกิจผ่านไปแถวเมืองทองอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราไปรับน้องคนนี้มาค่ะ เพื่อนๆคงมีกันหมดแล้วมั้ง <laughs> เราโลเลทุกรอบเลยนะคะ เวลาเขามีของนะก็แบบโลเลก็ไม่เอา แต่พอรอบนี้คือคิดว่าถ้ามีมาอีกรอบเนี่ย มันเป็นบุพเพละต้องเอานะคะ มองผ่านๆก็เหมือนลูกลิงนะคะ น่ารักอะ่ะ ส่วนอันอื่นที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ <laughs> พอดีเราไปเจอเซตนี้นะเขาเป็นผีแล้วอยากได้ชุดที่เป็นผีจีนอะแต่ถ้าสุ่มคงไม่ได้ เลยยกบล็อกตามระเบียบ อีกอย่างที่ตัดสินใจยกบล็อกนะคะ เพราะเห็นว่าเป็นของค่าย heyone นะ ที่ทำมีมี่อ่ะ เห็นว่าค่ายนี้ทำออกมาสวยนะคะ เลยอยากลองเซตอื่น แล้วไม่ใช่แค่หนึ่งนะคะ เอ heyone ก็มี กล่องนี้อีกเซตหนึ่งนะคะ Stand by you นะ ทั้งสองเซตนี้ซื้อเพราะว่าเหมือนความเชื่อใจใน heyone นะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นที่ร้านเขาแถมมาจากยอดครบนะคะ มีบันนี่คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสยังไม่จบนะ กับอีกตัวอันนี้จำชื่อไม่ได้อะที่เป็นเซนทอร์อะไรสักอย่างไหม แล้วก็มีเหมือน magnet นะคะ Crybaby ก็ขอจบภารกิจมาให้อยากแล้วก็จากไปตามที่เพื่อนแซวนะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ